เพชรพารวยสวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ผู้ทุกคนกับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทางลาวพัฒนา เซียนวาปีปทุมเนาะพี่น้องเนาะ FC ก็ขอกันมาหลายตะกี้ตะกอนก็ลง ก็เลยมาหยุดเพราะว่าเลขเพิ่นมันหลายตัวนะพี่น้อง ว่าเลขเพิ่นหลายตัวก็เลยหยุดลงตะกี้ตะกอนก็ลง บาด FC ขอกันมาหลายก็สิได้ จัดให้เนาะพี่น้องเนาะเซียน วาปีปทุมเนาะพี่น้องเนาะตะกี้ตะกอนก็ลง ว่าเลขเพิ่นมันหลายตัวก็เลยมาหยุด FC เพิ่นว่ามันเลขมันหลาย ตัวเน้นก็หลายพร้อมบาดนี้ มื้อนี้ก็มื้อนี้ล่ะพี่น้องวันมื้อนี้วันที่วันพุธที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด FC พี่น้องท่านใดสนใจเข้ากลุ่มเด้อพี่น้องเด้อ มักแนวทางหวยหุ้น ลาวประตูใช่ก็คือ เข้าแปดสามสามแปดออกไปละ ไอดีไลน์มาได้ตามเบอร์นี้ได้พี่น้องเด้อ FC พี่น้องท่านใดมักแนวทางหวยหุ้น เข้าฟรีออกฟรีพี่น้องไอดีไลน์มาได้ตามเบอร์นี้ละเข้าฟรีออกฟรีแล้วพี่น้อง อันที่โซ่อยู่นี่อันเทียน เลขมันออกไปเหมือนจันทร์เด้อพี่น้องเด้อ ผลวันผลวันจันทร์อันที่โซ่อยู่นี่ แปดหนึ่งศูนย์สองแปดนี่มือวันจันทร์ โซ่ให้เบิง เอามาเบิง ตีตารางไว้ล่ะพี่น้อง เลขติดเลขวิ่งของเพิ่นก็เลย มือวันพุธ ยี่สิบ ก็เขียนไว้เนี่ยได้พี่น้อง บ่ได้สาสาอะไรดิ คลิปมันสิยาว ลาว เบาหลาย เซียน วา ปี เลขในตารางของเพิ่นนั่น สี่ หนึ่ง แปด ห้า สอง เก้า หก พุ่นนะตะเลขวิ่นก็เจ็ดตัวแล้วไหมพี่น้อง ขาดอีก สามตัวก็ครบสิบตัวเลขวิ่นมันหลาย เซียนว่าปียาวาเด้อ เว้าตามความซื้อเลขวิ่นมันมีเจ็ดตัว บัดนี้บนล่าง วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่าง หนึ่ง หนึ่งกับสองเขียนใกล้ๆกันนี่แหละ FC บ่งงหรอก หนึ่งกับสอง เพิ่นเน้นที่สอง ขีดวงกลมไว้อยู่เนาะพี่น้องบ่งงดอก หนึ่งกับสองเด่นสอง เด่นสองพี่น้องเด่นสอง ส่วนจับคู่วันนี้ ส่วนจับคู่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองสี่ สองห้า สองหก สองเก้า เอาห้อมละพี่น้อง ห้อมแล้วสองเก้าแล้ว ห้าสี่ ห้าแปด หกแปด หกสี่ หนึ่งสองสาม เก้า สิบสองคู่พี่น้อง สิบสองคู่ หลักร้อย หลักร้อย สี่ หลักร้อยสี่กับสอง อันนี้คือหลักร้อยสี่กับสองเด้อพี่น้อง มาเบิ่งตัวเพิ่นเน้นบาดนี้ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองสี่ ห้าสี่ สองหก ห้าแปด หนึ่ง สองห้าอีก นี่แม่พี่น้องเลขสิบสองคู เลขสิบสองคูเอาคิดว่าหมดแล้วล่ะ คิดว่าวงกลมหมดแล้วล่ะ เอาพี่น้องเอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ วันพุธที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนวาปีปทุม บนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับสองเน้นสองร่องหนึ่ง ส่วนจับคู่กับหนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งแปดหนึ่งเก้า สองสี่สองห้าสองหกสองเก้า ห้าสี่ห้าแปดหกแปดหกสี่ หลักร้อย สี่กับสองสี่กับสอง มาเบิ่งตัวเน้นตัวเน้นสิบสองคู่เน้นอยู่เจ็ดคู่ หนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองสี่สองห้าสองหก ห้าแปดห้าสี่อันนี้ตัวเน้นนะพี่น้องสิบสองคู่เน้นเจ็ดคู่นะพี่น้องได้อตามที่เพิ่นวงกลมให้ หลักร้อยกับสี่กับสอง ถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่เพิ่นจับเมื่อเราจังใดบุมันหลายโพด เลขวินเพิ่นก็มีเจ็ดตัว สี่หนึ่งแปด ห้าสองเก้าหกพี่น้อง เอา พี่น้องเอ้ย FC ขอมากก็จัดให้พี่น้อง เอามักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากับพานเด้อพี่น้องเด้อ เลขบนล่างสิบสองคู่ไปกลับ อ่ะขอบบุญขอบคุณเซียนว่าปีหลายๆครับผมขอให้พี่น้องโชคหมานกันทุกผู้ทุกคน รวยๆเฮงๆปังๆกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม